ใหญ่บ่
ง่ายได้
แม่น ใหญ่นะเฮ้ย
เออสำนี่แหละ พอดีงามพอดีกินพอดีแกงกินแซ่บ บ่
ใหญ่
งามงามงาม
งาม
สบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคน พ่อๆกับเฮาอีกคือเก่ามื้อนี้เนาะ กับบ่าวจ่อยกับสาวผู้ไทยเนาะพาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะ มื้อนี้ก็ ลองปลาใหม่อีกครั้งเนาะจังใดก็ มาลุ้นมาชมน้ำเฮาว่าสิมาอีกบ่มื้อนี้ก็เนาะ อ่ะไปติดตามรับชมกันเลยท่านผู้ชม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เข้ามากับพ่อแล้วเนาะท่านผู้ชม จักหน่อยจักใหญ่มาลุ้นนำกันอีก พ่อกับเฮาอีกคือเก่ามื้อนี้ จ่อยบ่าวลาวกับสาวผู้ไทยเนาะ พาหาอยู่หากินแบบบ้านๆตามวิถีชีวิต ของคนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะหาอยู่ หากินตามไฮ่ตามป่าตามดง
เอาส่งอ่านบ่เป็นยัง
แม่มันเกี่ยวบ่
เออไหม แม่มัน
ต่อมันบ่
ถือว่าโศกอยู่ เห็นมะลิเฮามากะ ว่าเป็ดเอามีดนั้นเอาหน่อย
เอามีดบ่
เออ
ซับเอาไปยัง บ่เฮ้ย ก็เห็นเขาเอามีดแทงคือง่ายแทงจวดเข้าไปเลย
จักแล้วอันนั้นเขาในเฮาเฮ้ย
<laughs> ปกติแต่เอามีดจิ้มใส่จาดจาดจาดไปโลดโอ้คือง่ายแท้
เอามาลงตัวจริงมันไปได้เด้อเฮ้ย
คมไม่แห้ง
งามน้อย
เอามาแล้วนอแรกแหกมาน บักดนๆเพื่อสิได้ท่านผู้ชมเอ้ยพี่ลึกกระดักกระเดาะ
เบิ่งหมู
เอาเสียมซับคือเก่าหั่นเด้อ
บ่เบิ่งหมูเฮ็ดน่ะคือว่าแจดเนาะ
เออเพื่อเอามีดแง่เข้าไปก็ได้เลยเนาะ
ก็ลองเบิ่งเฮาก็เฮ้ย
ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่หาหน่อไม้ไผ่กันเนาะท่านผู้ชม ยังอยู่น้ำหน่อไม้ไผ่อยู่ช่วงนี้ อยู่ในอยู่ท่านผู้ชม ตะตุ่มมัน
ตุ้ม
นี่ก็แบบนี้บ่เอามีดปาดบ่
จัก เอาเลย ลอง เอา ตัวเฮาเคยแล้ว มันนั้นหลุดจวดหลุด
คันแม่นเอามีดปาดเด้
สำหาควายตัวนึง
<laughs> กุมขมุมขมุมอยู่นั่นเนาะบ่ขาดบ่เข้าจักเทื่อ ยังอยู่ในหนอเขียวอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ มาป่านี่ครับมีแต่หนอเขียวท่านผู้ชมอ่ะ ใหญ่จะบีเลย
ที่จะอ่อนจะแข็ง
แข็งตามขะเบิ่ง เอาลองซับเบิ่ง
โอ้โห
ซับอยู่แตะปลายมัน เคยซับยำลงแข็งบ่
แข็ง ตีฉัน
เอาท่านผู้ชมมาลุ้นเบิ่งก้อนนี่เพิ่นว่า ใช่เลย
จักแหละจักแหละดิ
แถวนี้บ่ เห็นแต่แป๊บๆเนาะ ออกหนอเหลืองๆ ท่านผู้ชมที่เข้ามาหับชมหับ เบิ่งก็กดติดตามให้เฮาสองคนเด้อกดติดตามถ้าบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ของพวกเฮาสองคนก็กดซับกระดิ่งไว้
เจ็บเดินหน้าค่อย
ซับไปขาดก่อนนะ อันนี้
หกนี่น้องไหมอันนี้เจ็บมัน
บ่แม่นที่กระตอดมันเลย
เด้ ตดไง
สับยากเนาะ อยู่ตัวในพุ่นนะ มันเอายากครับพี่น้อง อยู่ในเด้ หน่อพอดีเนาะ เห็นแล้วบ่ ควัดบาตมิดบ่เห็นหน่อไม้ซะเนาะ เอา กดไปเคลียร์มาไปเห็นเติมอีกท่านผู้ชมบ่ พูน มื้อนี้หาหน่อไม้เมื่อมื้อนี้สิได้แกง สู่ท่านผู้ชมกินได้มื้อนี้ได้ เบิ่ง ติดตามเบิ่งคลิปจนจบเด้อท่านผู้ชมเด้อสิได้พาท่านผู้ชม กินแกงหน่อไม้นำกันอีกมื้อนี้นะกินต้นเพน หน่อใหญ่เนาะ คักแล้วสันนี่ หน่อตุ้ยๆอวบๆถึกใจละถึกใจละ พอแล้วท่านผู้ชม ก็สิเป็นหน่อเขียวนะเฮ้ย เขียวอมขาวแล้วเนาะ เห็นอีกบ่ ลองปลาไหม้มื้อนี้ท่านผู้ชมบ่ บรรยากาศก็สิแปลกๆหน่อยหนึงเนาะ ให้เบิ่งหน่อยเฮ้ยมีพอซับเด้อ เอาตัวนั้นออกมา ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งคักๆนำเฮานะ โอ้ลึกเนาะเฮ้ย ขาดแล้วบ่
หน่อเขียว พี่หน่อเขียวเลยมันนี่
ยับมานี่อีกท่านผู้ชมนี่ ข้างๆกัน บ่มีใครเห็นเนาะตัวนี้เนาะ ลอดเข้าเซย เข้ามาก่อนนี่ก็ได้สองหนอ
เขียวก็นอกขาวเนาะ
เอามาน มาพ่อจะทำมาส้มนอนี่ ทางพี่เห็นแนมเห็นแตะปลายมันเนาะ คือสีใหญ่เนาะ ขาดแล้วบ่ บ่
งาม
งามงามงาม
งามได้
คักแล้วคักแล้ว ไป
จังหวะจังไง โอ้ในตามัน
มันไปไหนได้อะนะ มันเดขึ้นมาพี่บ่
เด้ ตามัน
กระตอดบ่
แกงใส่ไปใส่ เรียบร้อย <laughs>
กระตอดหน่อยเนาะ
ไป ผู้ดีแกงฉันนิดหน่อย
น่ากะทีมงานเบาซิดเนาะ เพิ่นกำลังซอกขุดซอกหาอยู่ กองหัน งาน เบาจอย
ไหวแล้ว พักก่อนเมื่อยละ
พากันนั่งพัก รู้สึกว่าฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยแดดนี่มันนี่นะ
มันฮ้อนแดดมันเอาท่านผู้ชม
ฝนสิตกแล้ว
ฝนสิตกตามเบิ่งเลยเนาะ ก็เลยหาหน่อไม้ก็พอได้แต่ ประมาณหนึ่งมื้อนี้บ่มานบ่ได้มื้อนี้ อาจสิบ่มานแบบคือมื้อก่อนๆเนาะก็เฮามีมือมานมีมือบ่ ไปเดี๋ยวสิพาลุยไปต่ออีกหน่อยก็กลับแล้วท่านผู้ชมเอาเนาะท่านผู้ชม มาเห็นนี่เลยเนาะนี่ แต่ว่าเฮาก็ มองเฮาอยู่นี่ก็ยากยาก แค่เพิ่นบ่จัก ตอดขาวๆมานี่ แบบนี้นะแสบเนาะ
จะเบิ่งผู้คุดนี่นะสิลงเหวแล้วนี่นะจะเบิ่ง
โอ้ท่านผู้ชม อยู่ลุ่ม
ยังตกเหวนี่
ง้อยตะพัง
ไปไปไป
ใส่สูตรขอเลยเนาะ
อยู่มันนี่นะ
กระตัดมันท่านผู้ชมกระตัดน้อย
น้อยจังไงกระตัดมัน ตุดมัน
ตัดด้วยกระตัดขาวเนาะ มาแต่ คักหลายคักหลายเสียงสับนะ
ใหญ่บ่
ง่ายได้
แม่น ใหญ่นะเฮ้ย
สำนี่แหละ พอดีงามพอดีกินพอดีแกงกินแซ่บ
สับเลย
งามงามงาม อ้าวนอนนี่เกิดอยู่กลางกอเลยเนาะ
เขียว
สับยากเลยเนาะมันเกิดอยู่กลาง หน่อใหญ่จะดีเนาะ มันเขียวเขียวอ่อนมันเขียวแก่
ฮะ
เขียวอ่อน หน่อใหญ่จะบีเนาะ
มาให้เพิ่นประทักปะ
เนาะท่านผู้ชม นี่กับผลงานของมันนี่
นอกเขียวหลายเด้อมันน้อย
บ่ค่อยมีหน่อขาวมันนี่นะ
ก็มีอยู่ แล้วก็นั่น นี่ เอาขาวก็หลายอยู่นี่
พอได้ พอได้อยู่พอได้กินมื้อนี้พอได้ยำเนาะ อาจสิบ่ได้ล่วงลายคือ คลิปเมื่อวานนี่เนาะท่านผู้ชมคือคลิปเมื่อวานในคลิปนี้นะ คลิปเมื่อวานนี่สิหาได้มานเมื่อวานนะ อันนี้เขาก็มาลองปลาใหม่เนี่ย
นี่
หมดแล้วบ่
หมดเลย นี่ตะบองมันเลยเอา
นี่ก็ผลงานประมาณนี้ท่านผู้ชมบ่ อากาศก็ค่อนข้างจะอ้าวร้อนขนาดมื้อนี้นะ
สุดยอดเลย
จนได้แกะเสื้อ
สีเหงาเลยเพิ่น
ถอดเสื้อแขนยาวน้ำกินกะ
หมด
เมิด พิลึกกะลี
ไผกินเจ้า
จัก
พูดไม้ได้กินน้อยนึง
กินน้ำกันหาแหล้วเว่าไปเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ สิขอไว้ ฝากไว้สำนี้เนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดติดตามกดซับกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเฮา ถ้าว่าท่านผู้ชมมีคำแนะนำอยากให้พวกเฮาไปเฮ็ดคลิปแนวใดก็ แนะนำมาได้เนาะ แนะนำติเตือนถ้าว่าเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็บอกน้องบอกหนุ่มได้เนาะ ในนั้นแนวนี้แนวมันบ่ดีเนาะท่านผู้ชม หรือว่าอยาก ติดต่ออยากมาโอ้ลมก็มีไลน์เด้อท่านผู้ชมไลน์อยู่ ในหน้าปกช่องเนาะไลน์ add ไลน์ ID ไลน์ของบ่าวจ่อยกะ เสร็จมาลมกันได้เนาะ กับ Facebook แฟนเพจกะจ่อยบ่าวลาวคือกันกะเข้าไปติดตามได้เนาะ อาจจะคนติดตามอาจจะยังบ่ทันหลายเนาะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็สรุปประมาณนี้เนาะหาอยู่หากินก็ได้พออยู่พอกิน พอยำประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็บ่าวจ่อยกับสาวผู้ไทยก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี
ซ้อมมันบ่
ซ่อม เสร็จล่างบ่
หนูไม่น้ำติเช็ดเอา
บ่เสร็จก็ได้นะ
อุ้ยหอนดิ จักสิไปหอดชื่อแล้วเนาะ
พอดีหมดขักน้ำมัน บาทสุดท้ายเลย
ไปหอดรถ